ตอนที่ 76 ฉันมักจะรู้สึกสูญเสียเล็กน้อย ในช่วงเวลาน้ำชายามบ่ายดูมินยกมือขึ้นและปล่อยให้ชีนูออนมองไปที่แหวนเพชรที่ส่องแสงบนนิ้วนางของเขา ฉันเพิ่งมีแฟนคนนี้และจะแต่งงานกันตลอดชีวิต คุณพระช่วย คุณเชื่อไหม มันเหลือเชื่อมาก ในช่วงตรุษจีนพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายเรียกร้องอีกครั้งและคนสองคนที่มีความรักมานานกว่า5 ปีในที่สุดก็ตัดสินใจแต่งงานกัน ช่วยเว้นขดปากและพูดว่าโรแมนติกแค่ไหนคนแรกที่ฉันพบคือคู่แต่งงานของเขา คำพูดเหล่านี้ทำให้ดูมินมีความสุขคุณจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวของฉันแล้ว ชาวจริงๆอยู่นอกเมืองซูแดนต้องไปทำงานในช่วงบ่ายและช่วยเวนเป็นคนขี้เกียจเนื่องจากชินูออนได้ลาออกและกลายเป็นผู้ช่วยของกูนิซีอย่างเป็นทางการเขาจึงมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในเวลาดวงอาทิตย์ส่องแสงและทั้งสามคนกำลังนั่งอยู่นอกร้านกาแฟพูดคุยกันอย่างสบายๆดูมินกล่าวถึงภาพถ่ายงานแต่งงานและช่วยเวนกล่าวว่า ฉันสามารถแนะนำเพื่อนของฉันให้คุณได้ทีมของเธอค่อนข้างดี ชีนวลกำลังตกปลาเพื่อจิบน้ำชายามบ่ายหลังจากรับวารสารการเงินฉบับใหม่เขาได้ยินว่าเขาหยิบมันออกจากกระเป๋าเพื่อนของอาเหวินคนนี้ถ่ายไว้ ดูมินพุ่งไปที่ภาพของกูนิงซีบนหน้าปกเปิดหน้าด้านในเกี่ยวกับกูนิงซีและหลังจากเหลือบมองอย่างรวดเร็วปิดวารสารและชี้ไปที่หน้าปกถ้าไม่ใช่สำหรับ2 Big Financial 2คำฉันคิดว่ามันเป็นนิตยสารแฟนทิสกูนิงซีดูเหมือนกันไม่เป็นดาราคือการสูญเสียคนของเรา ช่วยเว้นยิ้มและดื่มชาและรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นในสายตาของชี นูออน ดูมินพูดอีกครั้งออนแนะนำเพื่อนของคุณให้ฉัน แต่โจต้ามาดูไม่น่าพอใจเล็กน้อยฉันกลัวว่าผลของการยิงจะลดลงอย่างมาก เดี๋ยวก่อนช่วยเว้นหยิบโทรศัพท์ออกมาส่งข้อความถึงเพื่อนช่างภาพแล้วผลักนำบัตรของเธอไปที่ดู มิน ดูมินตกลงบวกกับมันหลังจากน้ำชายามบ่ายปัญหาใหญ่สามารถแก้ไขได้ง่าย ผมรักคุณมาก ต่อมาโจต้ามารับดูมินเพื่อไปรับบ้านและถึงเวลาที่ชีนวลจะกลับไปที่บริษัทรถของช่วยเวนถูกยืมมาและเธอก็ถูกรถอุ่นมารับ แม้ว่าฉันจะขับรถอย่างจริงจังทุกวันแต่หลังจากขับรถมานานกว่า2 เดือนระดับความอบอุ่นที่ล่าช้ายังคงจำกัดมาก หลังจากสัญญาณไฟจราจร 2-3 ครั้งช่วยเวนก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่ากูนิงซีไม่พูดอะไรเหรอ ชีนวลพูดอย่างเขินอาย เธอมักจะไม่พูดอะไรเลย ช่วยเวนยิ้มและหันไปที่หน้าต่าง ทั้งสองแยกย้ายกันไปใกล้บริษัทชินิวอันขับรถเข้าไปในโรงรถใต้ดินและขึ้นลิฟต์พิเศษของบริษัทไปที่พื้นกูหนิงจือเพิ่งเสร็จสิ้นการประชุมที่ยาวนานเหอเจิ้นส่งหัวหน้ากลุ่มพลังงานหลายกลุ่มมอที่เข้าร่วมการประชุมเพื่อออกจากบริษัทเมื่อเขาผ่านชีนวลเขาขยิบตาใส่เธออย่างมีเสน่ห์ชินวนยิ้มมุงระดับสูงมีมุมมองที่กว้างกูหนิงซียืนอยู่หน้าต่างพร้อมถ้วยในมือของเธอและมองออกไปมีการเคาะประตูและเธอหันหัวของเธอและเห็นชีนวลขณะที่เธอเปิดประตูกูหนิงจือชีนวลยิ้มกว้างให้เธอเดินไปดูและโชว์บันทึกประจำวันให้เธอดูกู นี่ซิวางถ้วยไว้และพลิกดูอย่างสบายๆโอ้อวด แต่มันดูดีรอยยิ้มของชินุออนนั้นหวานมากและดวงตาของเขาสว่างขึ้นเมื่อพวกเขาสัมผัสกับสายตาของกูนิซีและดวงดาวก็ส่องแสงในพวกเขาทันทีดูเหมือนว่าราวกับว่าเธอเป็นแสงแดดของเธอให้เธอเปล่งประกายเล็กน้อยและเธอสามารถส่องแสงได้ ลักยิ้มของกูนิซีกำลังปรากฏขึ้นและเธอกำลังจะพูดอะไรบางอย่างเมื่อโทรศัพท์อุ่นๆของเธอดังขึ้นมันคือเสวียเหวิน ไฟแช็กของฉันดูเหมือนจะตกลงไปในรถของคุณเสวียเหวินกล่าว ชีนวลกล่าวว่า จริงๆฉันจะตามหามันคุณอยู่ที่ไหน ช่วยเว้นมาที่บริษัทของเธอเดี๋ยวฉันจะไปที่นั่นเร็วๆนี้ ชีนวลโอเคเจอกันที่ชั้นล่างในบริษัททีหลัง เมื่อวางสายชีนวลก็อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้กูหนิงจือฟังกูหนิงจือกวาดไปที่ประตูและส่งสัญญาณให้ชีนวลดูแลตัวเองชีนวลเดินลงไปที่โรงรถชั้นล่างและพบไฟแช็กที่หุ้มห่อด้วยเพชรอยู่ในรถเธอหยิบไฟแช็กและไปรอช่วยเวนนอกอาคารบริษัท 3-5 นาทีต่อมาช่วยเวนมาถึง ชีนวลคืนไฟแช็กให้เธอและช่วยเวนเล่นกับมันที่ปลายนิ้วของเธอฉันขอโทษเพื่อนของฉันมอบให้เธอไม่เป็นไรที่จะสูญเสียมันไป ชีนวลตอบว่าไม่เป็นไร ช่วยเว้นโบกมือและยิ้มที่มุมปากของเขาขึ้นไปอย่าชะลอการทำงานของคุณ ทั้งสองกล่าวคำอะไรอีกครั้งชีนูออนเดินเข้าไปในอาคารและเมื่อพวกเขารอลิฟต์พวกเขาได้พบกับฮีเชนที่ส่งแขกเสร็จฮีเชนถามชีนูออนคุณควรรู้เกี่ยวกับเซคินกรุ๊ปใช่ไหม ชีนวลตอบว่าฉันรู้ โรงเรียนประถมที่เธอสอนมาก่อนเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเซคินลิฟต์มาถึงและทั้งสองคนก็เข้าไปด้วยกันเหอเจิ้นกดพื้นและรีบไปหาชีนวลด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยคนไม่กี่คนนั้นล้วนเป็นรุ่นพี่ของสีฉินเซคินต้องการกระแสเงินสดอย่างเร่งด่วนพวกเขามาวันนี้ด้วยความตั้งใจที่จะทำให้เซคิน ส่วนหนึ่งของหุ้นธุรกิจภายใต้ชื่อจะถูกขายให้กับสไปเดอร์ นวล การเจรจาตกลงกันอย่างนั้นหรือ เหอเจิ้นยักไหล่และพูดว่ามันง่ายขนาดนี้ได้อย่างไร ทั้งสองบอกว่าพวกเขาเข้าไปในสำนักงานไม่นานหลังจากนั้นโทรศัพท์ภายในก็ดังขึ้นฮีเชนกดเพื่อเชื่อมต่อเสียงของกูนิงซิกบีบอัตรางเวลาของฉันในสัปดาห์นี้ฉันต้องทำให้มีที่ว่างสำหรับวันอาทิตย์ ชีนูออนและฮีเชนมองหน้ากันและฮีเชนพูดว่าโอเคบอส ไม่มีวันพักผ่อนที่แน่นอนสำหรับงานของกูนิงซีเหอเจิ้นไตรตรองตามคบดามควัตสำคัญและทำเครื่องหมาย 2-3 ข้อก่อนและขอให้เลขาหยางเปลี่ยนเวลาในการสื่อสารกับอีกฝ่ายทางโทรศัพท์และเดินหน้าการประชุมสำคัญที่กำหนดไว้เดิมในวันอาทิตย์เลขาหยางดูทึ่ง กูจัดวันหยุดสุดสัปดาห์เสมอหรือไม่ วันนี้เธอจะได้รับดอกไม้ทันทีที่เธอมาถึงบริษัทมีการนินทาอะไรไหม เหอเจิ้นเงยหน้าขึ้นจากตารางชีนวลก็มองไป เลขาหยางดูเหมือนว่ามีคนกำลังไล่ล่าคุณกู ฉันนึกภาพไม่ออกเลยว่าคนแบบไหนที่ทำให้นายกูหลงไหลได้ ประธานกูถูกไล่ล่าจากคนจำนวนมากฮีเชนแต่หน้าผากของเลขาหยางด้วยปากกาคุณเห็นใครบางคนส่งดอกไม้คุณเคยเห็นนายกูปล่อยให้ผู้คนทิ้งช่อดอกไม้ไว้ในถังขยะอย่างที่เป็นอยู่หรือไม่ คุณมาที่นี่เพื่อทำสิ่งต่างๆไม่ใช่พูดถึงการนินทา เลขาหยางยื่นลิ้นออกมาหดไหล่และไปที่สถานีงานเพื่อโทรออก เหอเจิ้นยังคงศึกษาแผนการเดินทางและชีนวลถามว่า หลายคนกำลังไล่ตามเธออยู่หรือเปล่า ฮีเชนมองไปที่ชีนูออนด้วยการแสดงออกว่าฉันเหมือนคนที่สามารถทำเรื่องตลกเช่นนี้ได้หรือไม่ พอ ไม่มีใครในโลกนี้ชอบกูนิงซิมันเหลือเชื่อมากรูปร่างหน้าตาของเธอเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้คนคลั่งไคล้นอกจากนี้เธอยังเป็นคนดีอีกด้วยชีนวลเข้าใจว่าเขาไม่มีความสุขเล็กน้อย อุณหภูมิยังคงอบอุ่นมากในระหว่างวันและเริ่มลดลงในตอนเย็นมีเครื่องทำความร้อนมากมายในอาคารและผู้คนที่เดินเข้าไปในโรงรถล้อมรอบด้วยเครื่องปรับอากาศชีนวลกระชับเสื้อโค้ทของเธอให้แน่นและเมื่อเธอขึ้นรถกูหนิงจือถามเธอว่าคุณมีการเตรียมการสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์หรือไม่ ตอนนี้ชีนวลไวต่อคำว่าสุดสัปดาห์มากและส่ายหัวโดยไม่คิดว่าไม่ กูนิงสิงั้นก็ไปที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ อ้อ ปรากฏว่าวันอาทิตย์ได้รับการยกเว้นจากตารางการบีบอัดเพื่อติดตามต้นฟีนิกซ์ตัวน้อยเพื่อดูแมงกะพรุน กูหนิงจือขึ้นรถแล้วชีนวลก็เดินตามหลังมาอารมณ์ที่มืดมนถูกกวาดออกไปเธอสตาร์ทรถด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอก่อนที่จะออกเดินทางเธอต้องการมองไปที่กูนิงซีจากกระจกมองหลังใครจะรู้ว่าสายตาของทั้งสองพบกันในกระจกโดยไม่คาดคิดกูนิงซีคุณมีความสุขไหม มันชัดเจนหรือไม่ ชีนวลพูดด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่าฉันมีความสุขราวกับว่าฉันจะเดทกับคุณ กูนิงซีส่ายหัวมองพูดไม่ออกชีนูออนพูดอีกครั้งแค่ล้อเล่น อูตงตัวน้อยต้องตื่นเต้นมาก รถขับออกจากชั้นใต้ดินชีนวลค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางขวาพร้อมกับเบรกและรวมเข้ากับการจราจรบนถนนในรถที่เงียบสงบกูนิงซีพูดอย่างไม่รีบร้อนมันไม่ผิดที่จะบอกว่าคุณกำลังออกเดทไม่ใช่แฟนของฉันเหรอ เบรกถูกกดอย่างเต็มที่และรถที่ตามหลังเกือบท้าย กูนิงซีแค่ล้อเล่น ฮะ ชีนวลยิ้มอย่างร่วมมือ ความตื่นเต้นของเซียววิวทองไม่สามารถควบคุมได้ตั้งแต่คืนวันเสาร์เขาพาชีนวลไปซื้อขนมผลไม้และใส่ทั้งหมดไว้ในกระเป๋านักเรียนตัวน้อยของเขากินบนท้องถนน มีศาลาแมงกะพรุนขนาดใหญ่ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในเอสซิตี้กูหนิงจือขอให้ชีนวลจองตั๋วที่นั่นขนมขบเคี้ยวบางอย่างก็ดีที่จะผ่านเวลาการจราจรมันเป็นเพียงว่าต้นฟีนิกซ์ตัวน้อยตื่นเต้นมากจนเขานอนไม่หลับทั้งคืนระหว่างทางจากหยุนเฉิงไปยังเมืองเอสเขายังคงหลบหลีกเหมือนไก่จิกข้าวชีนวลจ้องมองไปที่ถนน นี่เป็นครั้งแรกของฉันด้วยความเร็วสูงคุณอย่าประมาท นิ้วมือของเธอที่ถือพวงมาลัยเกือบจะขาวและกูนิงซีเยาะเย้ยว่าคุณดูประหม่ากว่าฉัน อย่าประหม่าการจัดอันดับไม่สำคัญ คุณดูประหม่ากว่าฉัน มีเสียงเชียร์ดังกึกก้องในผู้ชมหญิงสาวในชุดนักเรียนสีน้ำเงินและสีขาวปิดตาของเธอฉากนี้ก็กระพริบในใจของกูนิงซิ ในห้องโถงแมงกะพรุนต้นฟีนิกซ์ตัวน้อยอ้าปากพิงกล่องแมงกะพรุนและเงยหน้าขึ้นอย่างว่างเปล่า แมงกะพรุนขนาดใหญ่และขนาดเล็กเดินอยู่ในโลกน้ำที่เงียบสงบด้วยร่มและหนวดเปลี่ยนสีด้วยไฟพื้นหลังที่เย็นสบายเช่นเดียวกับช่างทอผ้าในฝันสง่างามและภาพลวงตา ดูวิธีการว่ายน้ำของพวกเขาความคิดติดอยู่ได้ง่ายเดิมทีเป็นการดูแมงกะพรุนกับอูถงตัวน้อยแต่ชีนวลมีส่วนร่วมมากกว่าใครหลังจากดูสถานที่ทั้งหมดแล้วกูนิงซีได้นำวิวทองตัวน้อยไปพักผ่อนข้างนอกสักพักมีที่นั่งระหว่างพวกเขาคนหนึ่งกำลังดูดนมกล่องหนึ่งชีนวลหยุดตรงหน้าพวกเขาไปทางซ้ายและทั้งสองก็หันไปมองเธอด้วยหลอดในปาก ฉากนี้ค่อนข้างตลกชีนูออนนั่งอยู่ท่ามกลางพวกเขาและยิ้มให้กูนิงซีและพูดว่าคุณก็เหมือนเด็กเช่นกัน เซียววิวทองได้ยินและยิ้มในขณะที่ปิดปากของเขากูหนิงจือเอานิ้วจิ่นไปที่ชีนวลและชีนวลก็โน้มตัวเข้าหาเธอโดยไม่รู้ตัวถูกต้อง กูนิงซีแนบช่องหูด้วยเสียงที่มีเพียงกันและกันเท่านั้นที่ได้ยินแฟน หัวใจเต้นอย่างบ้าคลั่งหลายสิบครั้ง ชีนวลหันไปมองกูหนิงจือกูหนิงซีถือฟางอีกครั้งและดื่มนมอย่างว่างเปล่าพอตัวละครแบบไหนที่ต้องมีบุคลิกที่เทียบเคียงได้ กูหนิงจือเป็นแบบนี้มาก่อนไหม ชีนวลได้แต่มองออกไปและยิ้มอย่างอึดอัดใจ กูนิงซีเปลี่ยนหัวข้อคุณเรียนที่ S University หรือไม่ ชีนวลพูดอย่างใจเย็นว่าใช่ เซียววิทองสังเกตการโต้ตอบของพวกเขาอย่างอยากรู้อยากเห็นและเมื่อเขาเห็นสิ่งนี้เขาก็ยกมือขึ้นอย่างกระตือรือร้นฉัน ป้ากูฉันเคยไปโรงเรียนแม่ของฉัน มีปลาอร่อยและไก่สับในโรงเรียน ชีนูออนถามกูนิงซีว่าคุณจะไปไหม กูนิงซียกคางของเธอขึ้นอย่างภาคภูมิใจและพูดว่าสิ่งที่คุณต้องการ ไม่จำเป็นต้องอ้อมพิเศษไปยังมหาวิทยาลัยเอสหลังจากทั้งสามคนออกจากพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำละอาก็ตรงไปยังปลายทางเดินช้าๆไปตามมหาวิทยาลัยต้นอินผลัมเล็กๆเด้งไปมาด้านหน้าอาคารเรียนห้องสมุดโรงละครหอพักท้องฟ้าค่อยๆมืดลงและทั้งสามคนไปที่โรงอาหารเพื่อทานอาหารเย็นก่อนออกเดินทางไปหยุนเฉิง กูนิงซีใช้ความคิดริเริ่มที่จะนั่งในตำแหน่งขับรถชีนวลเล่นกันไกลกระดาษหินกับเสี่ยวอูถงที่เบาะหลังหลังจากไม่กี่วงล้อเสี่ยววิวทองก็ง่วงนอนและหลับไปพร้อมกับดวงตาที่เหล่เมื่อเธอนอนบนตักของเธอชีนูออนพูดเบาๆว่ากูนิงซีขอบคุณสำหรับวันนี้ เมื่อไฟรถส่องสว่างบนถนนข้างหน้ากูนิงซีก็ขดริมฝีปากของเธอและพูดว่าเออโดยไม่เหล่